ฮัลโหล อ่ะ ก็เดี๋ยวขอสาธิตวิธีการใส่โปรโคทร้อยจอนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อโปรโคทร้อยจอจากทางห้องแบดบอยไป คุณก็จะได้รับเมลจากทางห้องหนึ่งเมลนะครับ ก็คือ ไปเปิดดูที่เมลของคุณนะครับ แล้วก็ ดูว่าร้อยจอของคุณคืออะไร วิธีการดูร้อยจอของคุณคือตัวอักษรสีแดงๆ หนึ่งแถว Copy มาทั้งหมดเลยนะครับ นั่นนะฮะคือโค้ดของคุณ จากนั้นเปิดโปรแกรม แคมฟรอก ขึ้นมา และให้เอ่อ Copy ตัวสีแดงๆนั้นนะครับไอ้โค้ดร้อยจอ มาใส่ตรงนี้นะครับ คลิกเอ่อคลิกที่ แคมฟรอก ด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็เลือก Activate แคมฟรอก Pro เอ่อซึ่งไม่รู้ว่าภาษาไทยมันเรียกว่าอะไร แต่จะอยู่บรรทัดที่บรรทัดที่สามจากข้างบน ก็จะได้หน้าต่างหนึ่งหน้าต่างขึ้นมานะครับ แล้วก็ คุณก็ Copy โค้ดสีแดงๆนั้นทั้งหมดอยู่ สี่สิบ ตัวก็คือเอามาใส่ตรงช่องนี้สำหรับ คนไหนที่ใส่กี่ครั้งกี่ครั้งมันก็ไม่ได้ ตรงนี้นะครับ มันคือปัญหา คุณต้องตรวจสอบว่า โค้ดทั้งหมด สี่สิบ ตัวของคุณเนี่ยไอไอตัวแรกเนี่ยมันชิด มันชิดหน้าต่างนี้หรือไม่ ซึ่งบางคนก็ Copy มาแล้วมันจะเว้นวรรคไปหนึ่งไปหนึ่งเว้นวรรค ก็ต้องขยับเข้าให้มันชิดกันนะครับ แล้วก็กดโอเค กรณีที่คุณลืมตรวจสอบ แคมฟรอก จะเตือนขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็นตัว เป็นเอ่อหน้าต่างสีแดงๆเตือนขึ้นมาว่าคุณใส่โค้ดผิด ก็ต้องใส่โค้ดใหม่ ให้ตรวจสอบตรงข้างหน้าเหมือนเดิมครับว่าคุณใส่ถูกหรือไม่ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่คุณใส่โค้ดถูก <coughs> แคมฟรอก จะขึ้นมาเตือนอย่างนี้นะครับ ก็คือจะเป็นหน้าต่างสีเขียวขึ้นมา แล้วบอกว่าคุณได้ใส่ร้อยจอถูกแล้ว พร้อมที่ใช้งานแล้วกดโอเค ก็คือจบแค่นี้วิธีการใส่โค้ดร้อยจอ แล้วก็วิธีการถอดโค้ดร้อยจอนะครับ วิธีการถอดโค้ดร้อยจอ ที่เดิมนะครับ ด้านซ้ายมือ แคมฟรอก ด้านซ้ายมือบน แล้วก็ มาตรงช่องช่วยเหลือหรือหรือว่า Help แล้วก็เลือกที่ช่อง Deactivate แคมฟรอก Pro ภาษาไทยซึ่งไม่แน่ใจว่า ใช้คำว่าอะไร แต่ว่าจะอยู่บรรทัดที่สามจากด้านล่างเลือกขึ้นมาครับ แล้วกด ก็คือว่าจะมีการเตือนขึ้นมาว่าคุณคุณแบบอยากจะถอดใส่เอออยากจะถอดจริงหรือไม่ กดโอเค ก็คือการถอดโค้ดจอคือจบแล้ว วิธีการตรวจสอบว่า คุณได้ถอดโค้ดแล้วหรือไม่หรือว่าโค้ดที่เออยังใส่อยู่ ดูตรงนี้ครับ ด้านล่างนี่ครับ Get แคมฟรอก Pro for more feature อันนี้คือจะต้องใส่ อันนี้คือถอดแล้วถูกต้องแล้วก็จบแค่นี้ครับ